สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงสุดสัปดาห์ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมี 2 คู่ด้วยกันนะครับคู่แรกแข่ง 2 ทุ่มเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลจ่าฝูง
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
ก็เป็น 2 ทีมที่มีเป้าหมายต่างกันนะครับเวสต์แฮมต้องการอยู่รอดแม้ว่าอันดับเวลานี้อยู่อันดับ 14 แต่ว่าคะแนนเหนือโซนตกชั้นแค่ 3 แต้มนะครับสำหรับเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์ล่าสุดก็เล่นนัดกลางสัปดาห์ในฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับบุกไปเสมอกับเกนทีมแกร่งของเบลเยียม 1-1 กลางสัปดาห์หน้าจะต้องรับการมาเยือนของเกนเป้าหมายก็คือเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้รวมทั้งในพรีเมียร์ลีกเองก็ต้องอยู่รอดให้ได้นะครับปีนี้ผลงานใน พรีเมียร์ลีกอยู่ครึ่งล่างของตารางมาโดยตลอดนะครับเดวิดมอยส์ทั้งที่ผู้เล่นก็ส่วนใหญ่เป็นชุดเดิมนะครับขณะที่อาร์เซนอลของอาร์เตต้าก่อนลงแข่งก่อนเยือนเวสต์แฮมนี่อาจจะโดนแมนซิตี้กระชับพื้นที่คะแนนห่างเหลือแค่ 3 แต้มนะครับเพราะว่าแมนซิตี้เล่นคืนวันเสาร์กับเลสเตอร์คงจะไม่ผิดพลาดอะไรนะครับเท่ากับว่าถ้าแมนซิตี้ชนะในคืนวันเสาร์นะครับเท่ากับว่าจำนวนนัดแข่งเท่ากัน 30 นัดเท่ากันอาร์เซนอลมี 73 นะครับก่อนเล่นส่วนแมนซิตี้หลังจบเกมนั้น 30 นัดมี 70 คะแนนเกมยังต้องขับเคี่ยวกันจนถึงนัดที่อาร์เซนอลต้องไปเยือนแมนซิตี้นะครับนั่นอาจจะเป็นนัดตัดสินแชมป์ก็ว่าได้นะครับส่วนในนัดนี้เวสต์แฮมก็น่าจะมุ่งไปที่ฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับถ้วยที่3 ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเพราะว่าต้องการเข้ารอบรองให้ได้ส่วนกับพรีเมียร์ลีกที่ต้องการอยู่รอดก็ยังแต้มเบียดเบียดกันอยู่ในช่วงอันดับ 12 ถึง 20 นะครับก็ยังมีพอมีเวลาเพราะเวลานี้เล่นไป 29 นัดมี 30 คะแนนนะครับเจอกันนัดแรกอาร์เซนอลเอาชนะได้ 3-1 นะครับย้อนหลังไป คู่นี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่เหมือนเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยนะครับอาร์เซนอลเหนือกว่ามาตลอด 7 นัดนี่ชนะถึง 6 อีกนัดหนึ่งไม่แพ้ด้วยนะครับเสมอเท่ากับว่า 7 นัดนี่เวสต์แฮมยังเอาชนะอาร์เซนอลไม่ได้เลยนะครับผลงานของเวสต์แฮมว่าไปแล้วก็ไม่ถึงกับขี้เหร่นะครับ5นัดหลังสุดทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทั่วยุโรปแพ้นัดเดียวนะครับแพ้ตอนนิวคาสเซิลมาเยือนถล่มไป 5-1 ล่าสุดในพรีเมียร์ลีกก็เจอกับทีมในลอนดอนบุกไปเฉือนฟูลแลม 1-0 นะครับส่วน อาร์เซนอลถ้วยยุโรปก็ตกแล้วนะครับถ้วยในประเทศก็ตกแล้วเหลือรายการเดียวก็คือพรีเมียร์ลีกนี่เองนะครับยิ่งตอนนี้โดนแมนซิตี้หายใจรดต้นคอยิ่งเป็นงานยากลำบากของอาร์เตต้านะครับก็ยังมีผู้เล่นเจ็บเซนเตอร์ฮาฟตัวหลักอย่างซาลิบานะครับแล้วก็เอ็นเคเทียแต่ว่าก็มีคนอื่นทดแทนนะครับอย่างซาลิบานัดล่าสุดนี้ก็ได้โฮลดิ้งมาทดแทนในนัดที่เสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 นำไปก่อน 2-0 แต่ว่าได้แค่คะแนนเดียวเกือบๆจะไม่ได้คะแนนซะด้วยซ้ำนะครับส่วนเวสต์แฮมสกาเมกาแนวรุกอิตาเลียนยังเจ็บอยู่นะครับคาดว่าก็จะใช้ กองหน้าอย่างอันโตนิโอนะครับอย่างโบเว่นแดนนี่อิงส์สำหรับเดวิดมอยส์ส่วนอาร์เซนอลแนวรุกนี่ถือว่าอยู่ในช่วง ลงตัวนะครับได้เชซุสกลับมาเป็นศูนย์หน้าทางซ้ายก็มีมาร์ติเนลลี่ทางขวาซาก้าตรงกลางโอเดกาดชาก้าบาเตยอดเยี่ยมมากนะครับบอกไปที่อาร์เซนอล3คะแนนครับ1ประตูก็ไม่เสียหายลุ้นประตูที่2มีโอกาสถึงก็จะหนีแมนซิตี้ออกไปเป็น6คะแนนเหมือนเดิมครับ
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
พรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งแข่ง 4 ทุ่มครึ่งท้ายตารางโซนตกชั้นเจอกับหัวตารางลุ้นพื้นที่ top four นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอเรสต์ของสตีฟคูเปอร์อยู่อันดับ 18 30 นัดมี 27 คะแนนถ้าจบอันดับนี้หรือแย่กว่านี้คือตกชั้นนะครับกลับไปเล่นอยู่ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพส่วนแมนยู 29 นัดมี 56 คะแนนก็ยังตามอันดับ 2 ตามจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้และก็อาร์เซนอลอยู่เกิน 10 แต้มนะครับแต่ว่าต้องการรักษาพื้นที่ top four เอาไว้ให้ได้เพื่อไปถ้วย UCL ในฤดูกาลหน้านะครับเจอกันนัดแรกแมนยูเอาชนะ 3-0 เลยแล้วก็ยังมีในฟุตบอลถ้วยรอบรองเจอกัน 2 นัดแมนยูชนะทั้งเหย้าและเยือนนะครับชนะ 3-0 ในการไปเยือนแล้วก็ชนะ 2-0 เท่ากับว่า 3 นัดแมนยูกับฟอเรสต์เจอกันแมนยูไม่เสียประตูเลยนะครับชนะทั้ง 3 นัดนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ฟอเรสต์ของสตีฟคูเปอร์ได้รับการยกย่องว่าเล่นในถิ่นเล่นที่ซิตี้กราวนั้นถือว่าแข็งแกร่งแพ้ยากแต่ว่าย้อนหลังไป 10 นัดเศษๆนั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า 12 นัดหลังสุดนี่ฟอเรสต์ชนะแค่นัดเดียวแถม 9 นัดล่าสุดนี่ไม่ชนะเลยนะครับทุกรายการก็ถือเป็นงานหนักงานยากที่เจอกับแมนยูเวลานี้ต้องการชัยชนะแต่ว่าแมนยูเองเพิ่งแข่งเมื่อกลางสัปดาห์ในฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกก็เสียท่าที่ไม่ชนะในนัดแรกนะครับทั้งที่เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกับเซบีย่า 2-2 นำก่อน 2-0 นำแบบสบายๆในครึ่งแรกแต่ว่า 2 ประตูที่เสียนี่มาเลเซียกับแม็กควายทำเข้าประตูตัวเองเลยต้องลุ้น ในกลางสัปดาห์หน้าในการไปเยือนเซบียาเพื่อผ่านเข้ารอบรองให้ได้นะครับแมนยูก็มีผู้เล่นเจ็บหลายคนนะครับวารานนัดล่าสุดกลางสัปดาห์ลงเล่นแต่ว่าข่าวว่าเจ็บรวมทั้งลิซันโดรมาร์ติเนสนี่คู่เซนเตอร์ฮาฟเลยนะครับแล้วก็ยังมีแรชฟอร์ดที่ยังเจ็บอยู่แต่ว่ามาร์เซียลก็กลับมาลุคชอก็ยังเจ็บขณะที่ฟอเรสต์มีผู้เล่นเจ็บอย่างคริสวูดนะครับมีดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูนะครับมี ริชาร์ดแล้วก็โบลี่อย่างไรก็ตามเปรียบเทียบชื่อชั้นผู้เล่นขนาดของทีมแล้วแมนยูยังไงก็ดูเหนือกว่าดีกว่านะครับยิ่งฟอเรสต์เวลาเป็นเจ้าถิ่นไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้วยิ่งยากต่อการรับมือแมนยูแม้ว่ามีผู้เล่นตัวหลักขาดหายหลายคนแต่ว่าก็มีแนวรุกทั้งมาร์เซียลทั้งตรงกลางนี่บรูโน่ทั้งขวามีแอนโทนีนะครับแล้วก็มีซันโชอีกคนหนึ่งนะครับซันโชนี่ถือว่าก็เป็นแรงขับเคลื่อนที่ช่วยทีมได้เยอะนะครับทำไป4ประตูนะครับมองภาพรวมดูแล้วแมนยูถ้านัดนี้ไม่3คะแนนนี่โอกาสมีสิทธิ์ที่จะหลุด top 4ได้เพราะว่าทั้งสเปอร์ทั้งนิวคาสเซิลก็หายใจรดต้นคออยู่นะครับมีโอกาสที่จะถูกแซงได้มองไปที่3คะแนนแล้วก็กลางสัปดาห์ค่อยว่ากันในการไปเยือนเซบีย่า นะครับแมนยูครับ3คะแนนฤดูกาลนี้เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ทั้งไปและกลับเรียกว่า4นัดชนะหมดเลยอยู่ที่ว่าฟอเรสต์จะได้ประตูจากแมนยูหรือเปล่า3คะแนนเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น2คู่นะครับการวิเคราะห์วิจารณ์ประจำวันอาทิตย์กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีครับ